นี่มันใหญ่กว่าห้องผมอีกนะ
<laughs> พบคนคลั่งรักแมวจำนวน 2 อัตรานะครับ เปย์หนักหมดหน้าตักด้วยนะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อเอิร์ท พิรพัฒน์และมิกซ์ สหภาพครับ ที่ตอนนี้เนี่ยฮอตแบบฉุดไม่อยู่ครับ จนชาวเน็ตยกให้เป็นเจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์นอกจากนี้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยยังเป็นทาสแมวถึงขั้นทุ่มงบสร้างบ้านมูลค่ากว่า 250,000 บาทให้กับน้องแมวนะครับ พร้อมเผยที่มาของชื่อน้องแมวของทั้งสองหนุ่มอีกด้วย ส่วนเรื่องขึ้นแท่นเป็นลูกรักทั้งคู่บอกว่าเป็นเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยคอยสนับสนุนและก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสครับ
อันนี้ผมรู้สึกว่า ได้จากแฟนๆคลับแหละครับที่ให้การ
ใช่
support แล้วให้การตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ทำให้เรามีงานเยอะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ
ใช่
โอกาสที่ผู้ใหญ่ได้ให้มา
ติดเทรนด์อยู่ตลอด
ใช่ ชินหรือยังอามิชินหรือยัง
ก็ไม่ชินครับวันไหน
<laughs>
ยอดทวีตเยอะก็ตกใจเหมือนกันก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับใช่
ตกใจใช่ ผมว่า ทุกครั้งที่ติดเทรนด์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแฟนคลับเขาคิดถึงเราแหละ
ใช่
เนี่ยเราก็มีการพูดคุยใน Twitter บ้างในโซเชียลบ้างให้หายกันคิดถึงไป
อืม
เพราะว่าช่วงนี้แบบแทบจะไม่ได้เจอกันเลยเรียกว่าไม่ได้เจอกันเล่ยดีกว่า
ใช่ ใช ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างเนาะ
ก็มี ใช่ครับ ก็มีโซเชียลนี่แหละที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ตอนนี้มิกมี2ตัวผมมี3ตัวครับ
ฮะ
ต้อง เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อุ้ย
หรือจะรอลูก
ตอนนี้สองตัวก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
<laughs> เลี้ยงตัวเองก่อน
<laughs> ผมมาชอบแมวมาต้องนานแล้ว แล้วทีเนี้ยมิกก็ชอบมาต้องนานแล้วเหมือนกัน
อืม
แล้วเราก็คุยกันว่าเฮ้ยเอาไหมเอาไหม
อืม
ก็เลยซื้อตัวแรกคือเอดินอะไรเงี้ยคือหลังจากนั้นคืองอกมาตลอดทั้ง2ตัว
อืม อืม
มิกก็งอกเพิ่มขึ้นอีก
อืม
1ตัวอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบ
อืม
อะไรนะ อุปทานหมู่ปะ <laughs> อุปทานหมู่นิดนึงเหรอ
ไม่หรอก มันเป็นแบบว่า ในใจอยู่ในใจอยู่ในใจใช่
ในใจ
เรารักแมว
รักแมวรักแมวใช่
ชื่อไทยฝั่งนั้นลูกฝรั่งอะไรคะ
ยังไง
เรา
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ของผมอ่ะเคยไปประเทศอังกฤษครับ แล้วผมชอบมากชอบวัฒนธรรม
อืม
แล้วก็ชอบสถาปัตยกรรมของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสกอตแลนด์ซึ่งสกอตแลนด์มีเมืองหลวงคืออีดินเบิร์กอะไรเงี้ยผมก็ตั้งตามชื่อที่ผมเคยไปเที่ยวไปตั้งอยู่ใน
ครับ อา
เป็นเมืองพักตากอากาศของอังกฤษ แล้วก็บิ๊กเบนคือเป็น
อืม
เขาเรียกแลนด์มาร์คของอังกฤษเขาอะไรเงี้ยสถานที่ท่องเที่ยว
อา ของผมเนี่ยตั้งชื่อเป็นสมพรสมหมายเพราะว่าผมเนี่ยชอบผมรู้สึกว่าชื่อไทยมันน่ารักดีเออแล้วครอบครัวผมเนี่ยขึ้นต้นด้วยสอเสือหมด
เออ อืม
ผมก็เลยตั้งชื่อสมพรสมหมายเพราะว่าพี่สาวอะชื่อสมปรารถนา
อืม
น้องสาวชื่อสุดปรารถนาแล้วว่าเฮ้ยสมก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมมาสร้างบ้านแมวเรียบร้อยแล้วฮะ
อืม
เออ
ให้เขาไปอยู่เป็นสัดเป็นส่วนอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ผมมาเขาก็อยู่ตรงกลางบ้านเหมือนเดิม
อืม
อืม
ก็คือห้องที่ทำเป็นบ้านแมวก็คือเป็นห้องเก็บของ
อืม
อา
ห้องเก็บพวกอาหารแมว พวกทรายแมวอะไรเงี้ยไป
อืม
ก็เหมือนเดิมครับ มีค่าเท่ากัน
หมดไปเยอะไหมคะกับอุปกรณ์ต่างๆเพราะมีทั้งกล้องมีทั้ง
โอ้
โอ๊ย
การให้อาหารมีทั้งอุยสุดเลยเหรอคะ
สุด สุดสุดเลย
สุดเลย
สุดเลยเหรอ
สุดเลย
เป็นมูลค่าเยอะ
จริงๆยังพอได้อยู่ครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าของเล่นหรือว่าทรายแมวเงี้ยแฟนคลับเขาก็จะมาแบบให้มาบ้านแมวก็คือแสนสาหัสเหมือนกันครับ
อืม เอ
250,000แบบ
เออ
เป็นลมกูโอ้จะเป็นลมเหมือนกันคือแพง
เท่าไหร่นะอีกทีหนึ่ง
250,000
250,000
ใช่ก็หนักหนาเอาการอยู่เหมือนกัน
แล้วล่าสุดก็ทำห้องเหมือนกัน
ทำห้อง
ใช่เป็นห้องห้องหนึ่งแต่งบยังไม่รู้เลยไม่รู้จะบานไปขนาดนั้นเหมือนกัน
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกไม่เท่า 250,000
<laughs> ก็ว่าก็พยายามจะไม่ให้ถึงเหมือนกัน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ